สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงจุฑามาศใจประเสริฐ สัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำ วันนี้เนี่ยหมอน่ะอยากจะมาคุยกับทุกท่านเกี่ยวกับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในน้องแมวค่ะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยหมายถึงมะเร็งในระบบน้ำเหลือง อาจจะแสดงอาการเฉพาะที่หรือว่าเป็นทั่วทั้งระบบทั่วร่างกายได้เหมือนกัน ในน้องแมวอะค่ะ บริเวณที่มักจะมีมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเกิดขึ้นเนี่ยได้แก่ม้าม ตับ ลำไส้ ระบบประสาท ระบบผิวหนัง หรือว่าเป็นเฉพาะจุดหรือบริเวณตำแหน่งต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เนี่ยด้วยความหลากหลายของตำแหน่งที่เกิดเนี่ยอาการก็จะแตกต่างกันไปตามจุดที่น้องเกิดมะเร็งหรือว่าก้อนเนื้อเกิดขึ้นค่ะ ตำแหน่งหรือว่า ระบบต่างๆที่มักเจอมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้อะค่ะ อย่างเช่น หนึ่ง mediastinal form หรือว่า mediastinal mass หมายถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบริเวณทรวงอกของน้องแมว ถ้าเป็นมะเร็งแบบนี้ค่ะ อาการแสดงเนี่ยมักพบว่ามีอาการหายใจลำบาก มีน้ำในช่องอก สัตว์ที่มาเนี่ยอาจจะมีอาการอ้าปากหายใจ หรือว่ามีภาวะฉุกเฉินมาหาหมอเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตอาการน้องว่ามีภาวะการหายใจลำบากขึ้นไหม แตกต่างจากเดิมไหม แบบที่สองค่ะ nasal form หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในโพรงจมูก แบบนี้เนี่ยก็มาด้วยอาการหายใจลำบากเหมือนกัน แต่อาจมีอะไรอุดกั้นหรือว่าตีบบริเวณจมูกได้ บางตัวที่มีอาการรุนแรงอะค่ะ อาจจะพบว่าบริเวณใบหน้าเนี่ย ผิดรูปร่างไป หรือว่าพบว่า ใบหน้าเนี่ยไม่สมมาตรกันได้ค่ะ แบบที่สาม ocular form หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในดวงตา อันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแปลกนิดนึง อาจมาด้วยอาการที่ไม่จำเพาะอย่างเช่น มีปัญหาเรื่องเยื่อบุตาขาวตลอด แต่เมื่อเก็บตรวจเซลล์แล้วเนี่ยอาจจะพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดในดวงตาได้เหมือนกัน รวมกับอาจจะเจอมะเร็งในระบบทั่วทั้งร่างกายได้เหมือนกันค่ะ แบบที่สี่ ซี เอ็น เอส form หมายถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในระบบระบบประสาท ส่วนมากแล้วเนี่ยน้องแมวเนี่ยจะพบการเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณไขสันหลังเป็นอันดับอันดับหนึ่งคือมากที่สุดเลย ถ้ารองลงมาเนี่ยก็คือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบริเวณในศีรษะหรือว่าในกะโหลกค่ะ ถัดมา Tracheal Laryngeal และ Nasopharyngeal Form อันนี้หมอจะขอเรียกรวมๆกันว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในทางเดินหายใจส่วนต้น อาการเนี่ยก็คือมาด้วยภาวะหายใจลำบากเหมือนเดิมอีกแล้ว นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีถ้าเกิดว่าเราวินิจฉัยเพิ่มเติมถัดไปเราก็อาจจะเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจและระบุได้ว่าจุดกำเนิดเนี่ยมาจากบริเวณไหนได้เหมือนกันค่ะ ถัดมาลำดับที่หกนะคะ Cardiac form หรือ Pulmonary form ตรงส่วนนี้จะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองบริเวณหัวใจและก็หลอดเลือด อาการเนี่ยอาจจะมาด้วยภาวะน้ำท่วมอก หรือว่าอาจจะมีภาวะเยื่อบุหัวใจหนาตัวขึ้นได้ค่ะ ถัดมาลำดับที่เจ็ดนะคะ Cutaneous form หรือ Subcutaneous form ตรงส่วนนี้จะเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณผิวหนังหรือว่าชั้นใต้ผิวหนัง อันนี้เนี่ยเจ้าของจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนกว่ามะเร็งชนิดอื่น หรือว่ามะเร็งตำแหน่งอื่นๆที่หมอกล่าวมานิดนึง เพราะว่าน้องเนี่ยจะปูดหรือว่าขึ้นตามบริเวณร่างกายของน้องแมวให้เราเห็นได้เลย แต่ทั้งนี้เนี่ยมะเร็งที่ทำให้เกิดก้อนเนื้อบริเวณผิวหนังในน้องแมวได้เนี่ยไม่ได้มีแค่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดเดียว จำเป็นจะต้องวินิจฉัยแยกกับมะเร็งชนิดอื่นๆร่วมด้วยค่ะ ถัดมาการวินิจฉัยนะคะ การวินิจฉัยเรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในน้องแมวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามะเร็งเนี่ยขึ้นอยู่บริเวณไหนของร่างกายหรือระบบไหนของร่างกาย แต่หัวใจสำคัญเลยเนี่ยคือการตรวจเซลล์หรือการส่งตรวจชิ้นเนื้อ เพื่อระบุว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมของลักษณะการเป็นมะเร็ง แล้วเราก็จะสามารถระบุได้ค่ะว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือไม่ นอกจากนี้นอกจากการตรวจเซลล์อะค่ะก็จะมีการตรวจร่างกายเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นค่าความสมบูรณ์เม็ดเลือด ค่าชีวเคมีร่างกาย เพื่อประเมินร่างกายของน้องโดยรวมด้วยค่ะ นอกจากนี้การรักษาเพิ่มเติมอย่างอื่นอีกก็จะมีการเอ็กซเรย์หรือ ซี ที สแกนได้ค่ะ โดยที่มะเร็งอะค่ะ อย่างที่หมอแจ้งไปเลยว่ามันมีหลายรูปแบบมาก บางรูปแบบก็สามารถผ่าตัดได้ หลังผ่าตัดอาจจะทำการให้เคมีบำบัดรักษาร่วมด้วย หรือรังสีรักษาเพิ่มด้วย แต่ในกรณีบางอย่างหรือบางส่วนของร่างกายเนี่ยเราไม่สามารถทำการผ่าตัดได้จริงๆ เราก็อาจจะเน้นการใช้เคมีบำบัดสักส่วนใหญ่หรือว่าการใช้รังสีรักษาร่วมด้วย ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนของการรักษาค่ะ อย่างเช่นเลยคีโมรักษาก็มีผลกระทบไม่ต่างจากคนเลยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะผอมเบื่ออาหาร เลือดจางได้ หรือยาบางตัวเนี่ยที่เป็นยาเคมีรักษาเนี่ยมีความเป็นพิษต่อไต หรือว่าอาจจะกดการทำงานของไขกระดูกได้ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยหลังจากการที่น้องเนี่ยเข้าโปรแกรมทำเคมีบำบัดแล้ว หรือว่าทำการฉายแสงหรือว่ารักษาเพิ่มเติมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วหมออยากจะแนะนำเจ้าของทุกท่านนะคะให้สวมถุงมือแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยร่วมด้วยทุกครั้งขณะที่เราเก็บสิ่งปฏิกูลหรือว่าเคลียร์กระบะทรายของน้อง เพราะว่าบางรายงานเนี่ยก็แจ้งมาเหมือนกันว่า ยาเคมีรักษาบางตัวถ้ามันปลอมปนอยู่หรือว่าขับถ่ายออกมาจากตัวน้องแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อตัวคนได้เหมือนกัน โอเค นอกจากนี้ค่ะ เรื่องแผนการรักษาเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องถูกวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไม่ว่าจะระบบใดก็ตาม แนวทางการในการรักษาค่ะมันจะมีมาหลากหลายมากทั้งนี้เนี่ยอยากให้เจ้าของพูดคุยทำความเข้าใจแผนการรักษาทั้งในระหว่างการให้คีโมหรือระหว่างการรักษาหรือการดูแลน้องในระยะในระยะยาวถัดไปค่ะ โดยสรุปนะคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในน้องแมวเนี่ย ขึ้นได้หลากหลายอวัยวะมากเลยอาการเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามระบบที่เนื้องอกหรือว่ามะเร็งมันเกิดขึ้น ทั้งนี้เนี่ยในการรักษาเนี่ยมีทั้งผ่าตัดทั้งใช้เคมีรักษาแล้วก็ใช้รังสีรักษาได้ แผนการรักษาที่ค่อนข้างหลากหลายประมาณนี้ค่ะแนะนำว่าหลังจากน้องถูกวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแนะนำให้เจ้าของเนี่ยพูดคุยทำความเข้าใจกับสัตวแพทย์เพื่อเลือกแผนการรักษาที่เจ้าของสะดวกที่สุดแล้วก็สามารถช่วยในการปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้น้องๆเนี่ยมีคุณภาพชีวิตต่อไปได้ดียิ่งขึ้นค่ะ